วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักห้องน้ำสำเร็จรูปของ SLBS กันค่ะ ห้องน้ำสำเร็จรูปจะถูกผลิตขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบภายในโรงงาน พร้อมติดตั้งอุปกรณ์แล้วเสร็จจากโรงงาน เช่น กระเบื้อง ชักโครก และอุปกรณ์ต่างๆ การเรียงกระเบื้องด้วยระบบจิ๊กในโรงงาน ลดปัญหากระเบื้องกระเดิด บิ่น กลวง และหลุดล่อน ตลอดจนท่อประปาและท่อระบายน้ำ ได้รับการประกอบติดตั้งล่วงหน้าที่โรงงาน และนำไปประกอบที่หน้างานค่ะ ห้องน้ำสำเร็จรูปของ SLBS ผ่านการทดสอบและรับรองตามมาตรฐานสากลทุกห้อง และจะถูกส่งไปยังไซต์งานก่อสร้างแบบระบบโมดูลาร์ที่พร้อมใช้งานเพียงเชื่อมต่อระบบท่อของห้องน้ำเข้ากับชาร์ปหลัก เท่านี้ก็สามารถติดตั้งและใช้งานได้อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ข้อดีของห้องน้ำสำเร็จรูปมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ข้อดีของห้องน้ำสำเร็จรูปมีความรวดเร็วในการสร้าง และติดตั้งได้ทันทีเมื่อออกจากโรงงาน ช่วยประหยัดเวลาในการติดตั้งไม่ต้องก่อสร้างทีละส่วน และค่อยติดตั้งอุปกรณ์สุขภัณฑ์ต่างๆ ลดปัญหาน้ำรั่วซึม ไร้รอยต่อด้วยการผลิตห้องน้ำสำเร็จรูปที่ทำการหล่อพื้นเป็นชิ้นเดียวกัน และนำชิ้นส่วนต่างๆ มาประกอบภายในโรงงานทำให้ห้องน้ำสำเร็จรูปของ SLBS หมดปัญหาด้านการรั่วซึมไปเลยค่ะ และยังง่ายต่อการดูแลรักษาพร้อมทีม After Service ดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ และห้องน้ำสำเร็จรูปของ SLBS มีการออกแบบให้ท่อต่างๆ ของห้องน้ำอยู่ในจุดเดียวกัน จึงทำให้ง่ายแก่การซ่อมบำรุง ห้องน้ำสำเร็จรูปจะได้รับการตรวจสอบมาตรฐานจากโรงงานที่ผลิตมาเรียบร้อย ตรวจเช็คคุณภาพได้ในทุกจุด ทุกขั้นตอน ก่อนนำไปติดตั้งยันหน้างาน ต่างจากระบบเดิมที่ขึ้นอยู่กับฝีมือของแรงงานหน้างาน จุดเด่นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ห้องน้ำสำเร็จรูปของเรา SLBS ได้พัฒนาการป้องกันการรั่วซึมจากห้องด้านบนลงไปสู่ห้องด้านล่าง ซึ่งจะลดปัญหาการรั่วซึมที่เกิดขึ้นในอนาคต นอกจากนั้นห้องน้ำสำเร็จรูปถูกออกแบบและคำนวณด้วยโปรแกรมทางวิศวกรรม จึงมีการใช้วัสดุอย่างพอดี ลดของเสียในการผลิต และผลิตในโรงงานที่มีการควบคุมตามมาตรฐานสากล ไม่สร้างมลภาวะสู่สิ่งแวดล้อมแน่นอนค่ะ